ศิลปินเบอร์ต่อไปครับโอ้โหแฟนคลับมากันเยอะไหมอ่ะ บี เซเว่น ครับขอเสียงแฟนคลับหน่อยแล้ว หล่อทั้งวงดูดีทั้งวงตอนนี้น้องๆพร้อมเรียบร้อยแล้วอย่ารอช้าส่งเสียงกรี๊ดดังๆต้อนรับ บี เซเว่น หน่อยแล้ว
จากเธอได้เซล อยู่ในใจ เรา กันไว้ใจ ว่ารักกันตั้งแต่วันนั้นไง ขอใจรักกันมันก็จะดี มีคนมากมายต่างทายกันไป ว่าเลขนี้ไงมันไม่ดี ที่ความเข้าใจรักกันต้องเต็มที่ กี่ปีกี่ปีไม่เปลี่ยนใจ ไปเชื่อฉันไม่อาถรรพ์เธอจะเลิกกัน ไม่ต้องรอไม่ถึงเจ็ดปีจะไม่ไว้ให้ดีไม่มีวันไม่มีวันที่สิ่งใด จะมาพลางกันแม้แต่อาถรรพ์เลขเจ็ด ขอบใจนะเธอ ดูแลกัน ยกให้เธอ number one ก็คงรักกันจนกว่าวันสิ้นใจ ไม่รักใครหัวใจมีแต่แค่เธอ มีคนมากมายต่างทาย เกินไป มันเลยนี้ไงมันไม่ดี อยู่ที่ใจ รักกันต้องเต็มที่ กี่ปีกี่ปีไม่เปลี่ยนใจไปเชื่อที่ไม่อาถรรพ์ถ้าจะเลิกกัน ไม่ต้องรอไม่ถึงเจ็ดปีจะมือไว้ให้ทีไม่มีวัน ที่สิ่งใด จะมาขวางกันไปเชื่อที่ไม่อาถรรพ์ เธอจะเลิกกัน ไม่ต้องรอไปถึงเจ็ดปีจะไม่ไว้ให้ที ไม่มีวันไม่มีวันที่สิ่งใด จะมาขวางกันแม้แต่อาถรรพ์เลขเจ็ด
You girl, you make me smile. ฉันขอสัญญาจะรักเธอตลอดไป เธออย่าไปแคร์ใครจะว่าอะไร I swear I'm gonna love you girl และจะ love you ตลอดไป
ไม่อาถรรพ์ ถ้าจะเลิกกัน ไม่ต้องรอไปถึงเจ็ดปีจะมือไว้ให้ที ไม่มีวัน ที่สิ่งไหน จะมาขวางกันแม้แต่ทั้งเลขเจ็ด
เสียงปรบมือให้กับ บี เซเว่น ด้วยนะโอ้โห นี่เลยครับใหม่แกะกล่องเลยฮะนี่ก็คือบอยแบนด์ฮะ วงนี้หลุดไม่หลุดคอนเซ็ปต์ครับไม่หลุดคอนเซ็ปต์อ่ะเดี๋ยวสัมภาษณ์น้องๆ ทั้งเจ็ดคนนะอาถรรพ์หมายเลขเจ็ดใช่ไหมชื่อชื่อเพลงเมื่อสักครู่นี้นะครับอุ้ยดูจากการเต้นเนี่ยโอ้โห มีการแสดงความรักกันบนเวทีกันด้วยรักกันนะครับแก๊งนี้นะฮะก็ แนะนำตัวไหมเรามีท่าแนะนำตัวของวงหรืออะไรไหมเชิญได้เลยครับเชิญครับ
เริ่มก่อนเริ่มจากใครดีครับหรือพร้อมกันเลยฮะ
พร้อมกันเลยฮะ
บี เซเว่น บี เซเว่น
เย้ แนะนำตัวหน่อยใครชื่ออะไรกันบ้าง
สวัสดีครับผมภูมิพี บี เซเว่น นะครับ
เย้
สวัสดีครับชื่อแซค บี เซเว่น ครับ
น้องแซคครับเสียงปรบมือ
สวัสดีครับผมลีออน บี เซเว่น ครับ
นี่
สวัสดีครับจัสตินแวน บี เซเว่น นะครับผม
สุดยอด
สวัสดีครับผมมีนครับ บี เซเว่น
ว้าว
บี เซเว่น
โอ้โห
สวัสดีครับวัตถุนะครับ บี เซเว่น ครับ
สุดยอด อ่ะก็เดี๋ยวเราพูดคุยกันแบบพอสังเกตเนี่ยตอนนี้ในวงมี leader วงยัง มีไหมใครเป็น leader วง
จะมีเรา
อ่ะโอเคเล่าให้ฟังนิดนึงมาร่วมงานกับ วันซ์ออล มิวสิค ได้ยังไงบ้างครับ
การเอ่อ ตัวแทนนะฮะของเอ่อน้องๆที่ผ่านการคัดเลือกเข้ามานะฮะใช่แล้วก็มารวมตัวทำเอ่อเป็นค่ายเพลงของพวกเรานะครับ
อืม ครับผม
ได้รับโอกาสจากผู้ใหญ่ใจดีนะครับ
อื
ใช
ให้เราได้
่
ม
แสดงความสามารถ
บอสของเราน่ารักมาก
นี่
อ่ะ
พี่ปูนะ
เอาเรื่องเลยนะครับ
ยังไงยังไงซ้อมกันหนักไหมพูดถึงบรรยากาศในการซ้อมก่อนที่จะมีวันนี้แล้วก็มีอะไรอยากจะแชร์ไหม
ครับ ก็พวกเรามีเวลาค่อนข้างจะจำกัดนิดนึงครับเพราะว่าเอ่อแต่ละคนก็จะมีงานเอ่อ
อืม
ใช่
ที่ที่แตกต่างกันแล้ว
อืม
ครับ
ก็เราค่อนข้างที่จะจัดคิวกันยากนิดนึง
อืม
ใช่คือ
ครับ แต่ว่าพวกเราก็ทำเต็มที่ที่สุดที่พวกเรามีเวลาครับ ยังไงก็ฝากทุกคนฝาก บี เซเว่น ไว้สำหรับเอ่อทุกคนด้วยนะครับ
เอ๊ตอนนี้เรามีช่องทางไหนบ้างนะที่จะติดต่ออะไรยังไงได้ครับกับ บี เซเว่น ครับใครเป็นคนพูดดีมา
พอแล้วก็ ONCEALL MUSIC ครับ
อืม
Official นะครับผมเข้าไปเลยนะครับผมกด follow นะฝากกันด้วยนะครับผม
เย้
ส่วน ไอ จี ส่วนตัวก็ไป follow กันในนั้นได้นะครับผมมี
อ๋อมี ไอ จีส่วนตัวด้วยมีแล
มีด้วยครับมีอยู่ในนั้นนะครับผม
้ว
follow ไอ จี ของ ONCEALL MUSIC เรียบร้อยแล้ว
โอเคนะครับผมขอบคุณน้องๆทั้งเจ็ดคนมากครับขอให้ต่อไปครับแฟนคลับเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆงานเยอะๆและที่สำคัญสุขภาพแข็งแรงนะมีโอกาสได้เจอกันนะครับน้องๆครับบีเซเว่นครับเสียงปรบมือด้วย
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับผม
ขอบคุณมากครับนี่แค่เริ่มต้นเท่านั้นพวกเขายังมีเส้นทางอีกยาวไกลที่จะพัฒนาตัวเองนะครับและที่สำคัญครับอย่างที่น้องเขาบอกนะครับว่าไปติดตามช่องทางต่างๆของ ONCEALL MUSIC ได้ครับสามช่องทางของเราเลยครับจะเป็น Facebook ก็ได้ Instagram ก็ได้หรือ TikTok ก็ได้ครับก็จะมีการอัปเดตเรื่องราว